ต้องเลือกระหว่างเพื่อนสนิทและแฟนสาวเหรอ ไม่อ่ะ ฉันอยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนเลย แล้วมันจะทำไมงั้นเหรอ ก็นะ ลองดูให้จบสิ
เริ่มได้ เอาชนะให้ได้
ว้าว เออ
เฮ้โทษทีเพื่อน เฮ้ย อืม ว้าว เหมือนใหม่เลย
โอ้ขอใจด้วย
พวกเธอทำอะไรกัน โอ้โหฮะ
ยกที่หนึ่ง เริ่ม
เฮ้ย
ชนะแล้ว
หลานควรหางานไหมก็หาแฟนซะนะหนุ่มน้อย ขยะ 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 ขยะ
Only boys allowed, only boys allowed. We say it out loud, say it out loud, say it out loud. Only boys allowed, only boys allowed. We say it out loud, say it out loud, say it out loud. We are guys, we are bros. We declare girls are just gross. We're not buying their freak charm. All cool dudes know they are just dumb.
ตอนอายุเท่าหลานตาพายายไปเดทแล้ว
ผู้ชายเท่านั้นเฉพาะผู้ชายเท่านั้น
ผู้ชายเท่านั้นเฉพาะผู้ชายเท่านั้น โย่เพื่อน เดี๋ยวโชว์ทริคเจ๋งๆให้ดู ว้าว สวยอะไรแบบนี้ เพราะงี้นายถึงเมินทริคฉันนะสิ
ฉันว่าบางทียายอาจจะพูดถูก เรารีบเข้าไปกันจะดีกว่านะ
อืม ลุย
เฮ้ยเฮ้ย
อีโอ้
เดี๋ยวลิลลี่ ทำไมฉันมันทุเรศแบบนี้
อย่าร้องไห้สิเพื่อน
หุย
นายต้องมีกล้ามถึงเธอจะรัก มาทำฝันให้เป็นจริง
มองไปไหนหรอ หืม
โอ้ย
หา พยายามตั้งเยอะแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย หืมฮึอืม เยี่ยมไปเลย
โอ้โอ้มือถือฉัน มือถือฉัน ช่วยด้วย ช่วยที ช่วยด้วย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการให้ อืม ขอบใจเพื่อน
ไม่มีปัญหา
อืม ฮ่า
โอ้ขอบคุณ ขอบคุณนะ อืม
ฮะ ของกล้วยกล้วย
อี เอิมดูเหมือนขโมยจะทำให้นายเหงื่อออกนะ
อืม บางทีฉันขอเบอร์เธอไว้ได้ไหม
โอ้โอเค
อืม ขอบคุณ เฮ้ยฮึฮึเอ่อ
เออ แล้วเจอกันนะ ฮะ
ฮ่า ฮ่า
อ้า อ๋อเออช่วยด้วย ว้าว ช่วยด้วย เฮ้ย
ดูเธอประทับใจนะเนี่ย ฮ่า สาวๆชอบของหวาน อืม อืม ฮ่า
ว้าว ของฉันเหรอ
อืมเหรอ
อ่า
เฮ้ เฮ้ อย่างน้อยก็มีคน happy
โอ้แมรี่ เรื่องฉุกเฉินน่ะ มีผ้าอนามัยไหม
ฉันมี
จริงอ่ะ เออ งั้นฉันขอได้ไหม
เอิ่ม แป๊บนะ เธอมีผ้าอนามัยไหม
อืม
อืม คุณมีผ้าอนามัยไหม เออ เธอมีผ้าอนามัยไหม
ฮะ อืม ฮะ
อืม อืม นี่ไง
โอ้ ขอบใจ แล้วทำไมนายถึงพกผ้าอนามัยล่ะ
เอ่อ เฮ้
โอ
โอ้โอ้เค
เออ ไง พิซซ่าถาดหนึ่งค่ะ ฮะ ทำไมเร็วจัง
Gonna be mine, I'm gonna win your heart. I'm gonna do what it takes, no matter how hard. You be mine, and you know that. I bring your letters and fix your sink. I'll be around for anything you need. You be mine, and you know that. We'll be a couple, the best in the world.
เฮ้ยลิลลี่ หืม หา เสียงอะไรนะ หา ว้าว เธอก็เป็นคนเก็บตัวเหรอ เราเหมือนกันมากเลย
เออ
อ่า เดี๋ยว อ่ะ อ่านนี่สิ
ตกลง
เย้
อ้า
ลิลลี่ เธออยากไปเดทกับฉันไหม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว น่ารักจัง หืม โอเค <laughs>
ว้าว อืม อืม จะใส่อะไรไปเดทดีล่ะ หืม
Oh, look at me, I'm a hottie.
อืมอืมอืม
So cute, so cool, so naughty.
ฮะ ว้าว ฉันพร้อมจะไปหักอกแล้ว ว้าว ไง
เพื่อนทำไมแต่งตัวเหมือนพนักงานเสิร์ฟแบบนั้นล่ะ ไปปาร์ตี้กัน
เอ่อวันนี้ไม่ได้ พอดีฉันมีเดทนะ ฮึ
ขอบใจ
แล้วจะสั่งอะไรดีครับ
เอิมไม่รู้สิ ฉันไม่หิว
ไม่ต้องอายนะ สั่งเท่าที่อยากกินเลย
<gasps> ฉันขอ นี่ อันนี้ อันนี้
เหรอ
นี่อันนี้ อันนี้ด้วย
อ๋อฮะ
นี่อีกอัน นี่ด้วย นี่ อันนี้
อืม อืม แล้วคุณล่ะครับ
<laughs> น้ำเปล่าครับ
เดี๋ยวกลับมานะ
โอเค หืม อืม ฮึบ ไม่เอานะ Yes หืม นี่มันใครเนี่ย ทำไมถึงเรียกเธอว่าที่รักล่ะ อืม <laughs> ฮะ
รอนานไหม
ไม่หรอก ฮ่า
ว้าว คุณใส่ชุดนี้แล้วสวยจัง
โอ้ขอบคุณ
อืม หยุดเลย
เอ๊ะทำอะไรเนี่ย
ฉันแค่ไม่อยากให้เธอหนาวน่ะ
ไงเพื่อนว่าไง
โอ้
อืม อืม ฆ่าเชื้อที่มือด้วยนะครับ
อะไรกันเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ก็ได้
ขอบคุณนะ ฉันสนุกมากเลย
ใช่ ฉันก็เหมือนกัน
เธออยากจะจูบฉัน หรือเธอจะเลียข้อศอกล่ะ
ฮึมบายบาย
หา เดี๋ยวสิ
เออ
ฉันอ่านภาษาร่างกายเธอน่ะที่รัก
อ้า
Yeah
ออกไป เฮ้ย
เธอรักฉันแน่ๆ อึ๊บ
เธอจะทำอะไรหลังเลิกเรียนหรอ เราน่าจะไป
โอ้อยู่นี่เองไงลิลลี่
ทำไมเธอต้องมาเสียเวลากับเจ้าแง่งนี่ด้วย ฉันได้ยินมาว่าเจสันชอบเธอนะ ฮะ ใช่จริงๆ เอ้า ไปสิ โอ้โห
อืมว่าแล้วต้องทำอะไรสักอย่าง
<laughs>
วันนี้เธอดูสวยจัง
ขอบใจนะ
เฮ้ยยืมหน่อยนะ โอ้
ขอบใจมากๆนะ
โอ้ยขาฉันขาฉันหักโอ
งั้นเธอลองดูนี่สิ
พระเจ้าช่ว้ยคริส
ยขาฉัน เออ
อืมโอเคพอหนุ่มกระดูกยังไม่หักตอนนี้ไปได้แล้วครั้งหน้าพยายามหาวิธีจีบหญิงที่ปลอดภัยหน่อยนะ
อืมทีนี้ฉันจะทำไงดี อืม ฮะ อืมเธอต้องเห็นใจแน่ ฮึบ อืม
ไม่นะเป็นเพราะฉันแท้ๆเลย ไงคริสเป็นไงบ้าง
เฮ้ยฮ่า เธอนั่งทับขาฉัน
โอ้ขอโทษทีที่ทำให้เจ็บ
ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
แป๊บนึงนะ
โอเค เฮ้
นี่ของนายนะ
ว้าวขอบใจนะ ดูหนังกันไหม
แน่นอนเอาสิ โถหมาน้อยน่ารัก
อืม ไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงทุกคนก็ต้องตาย
สองชั่วโมงผ่านไป
จบแล้ว
หายไวๆนะคริส มั่วบาย บายบาย
ขอบใจนะบาย เย้
Yes, I did it, I can't believe it. Yes, I did it, I kissed her. Yes, I did it for the kiss. I did it, did it. Felt great, I kissed.
ฉันลืมกระเป๋า นายมันคนขี้โกหกขานาย
ไม่ได้โปรดอย่าไปนะฉันยอมทำทุกอย่างเลย
โอ้ทุกอย่างเหรอหืม
เออไง
โอ้ไงเพื่อนไม่เจอกันนานเลยอยากไปเล่นบาสกับฉันไหม
อืม โทษทีนะเพื่อนฉันป่วยอยู่นะ
โอ้ไงคริสมาเร็วเรามาทำ
เออ
ติ๊กต่อก เพิ่มกัน
เธอบังคับนายเหรอเนี่ยเอาจริงดิ
เออแค่นี้ก่อนนะบาย
นายต้องอยู่กับลิลลี่นะ
ไม่ เธอไม่จำต้องการ เพื่อนต้องมาก่อน
คริส ติ๊กต่อก
ไม่ล่ะลิลลี่
ว่าไงเพื่อน
ขอโทษนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนมาก่อนหญิงเนอะ
Let's turn the music louder, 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 and raise our voice higher, higher, higher.
กดติดตามช่องนี้ด้วยนะ
พร้อมไหม
พร้อม
ไม่ไหวแล้ว
ห้องน้ำ ก็คุ้มอยู่นะ
ไม่ต้องบอกหรอกนะ